สวยงามครับสวยงาม เพื่อให้มีองค์ความรู้นะครับ
คลื่นซัด
แล้วก็
ครูพายงัดโต้ระวังเพื่อฝั่งฝัน คอยดูแลศิษย์เต็มหนัก รักผูกพัน ตั้งใจมั่นประคองพาสู่ท่าเรือหลายหลากเหลือ ลูกบางคนไม่อบอุ่น ครูจุนเจือ บ้างบ่นเบื่อ โดดพลัดหลง ลงวาสุด แต่เพื่อศิษย์ จิตสงสารคนทำดี
ตามยุทธศาสตร์สถานศึกษาที่กำหนดไว้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วิทยาลัยได้ดำเนินการจัดการศึกษาในระบบประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นวิทยาลัยได้เพิ่มความมีประสิทธิภาพทางการเรียนการสอน โดยจัดให้มีการประเมินมาตรฐานวิชาชีพทั้งปรัชญาของวิทยาลัย มีคุณธรรมนำวิชาการชำนาญวิชาชีพ และภายใต้วิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการ สถาบันแห่งการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา
พลทัศนากูล กันนิกาใจยาว คำถิ่นหญิงกร ชุติมนต์สมภักดี ยานิสาชัยเลิศ รัตน์เหล่าล่า พรทิวาสุวรรณเดช พันภาษาบุญหนุน พลอยชมพูชูทน พันธิวาลามาพิสารวริญญาวงไกรวาน วันวิสาใจยาว วาวีนภัสละครกุล นันทพรแซ่ลิ้ม นิติกรแซ่ลิ้ม วีรภาพแม่สุโรรัตน์วิสิทธิ์ รายนามผู้สำเร็จการศึกษาที่ได้รับเกียรติบัตรประกาศเกียรติคุณประเภทเรียนไทย ณัฐนิชาหลวงสา ทอแสงสายคำ ณภาตีวีสุขคำปา ปิยพรมหาเทพ มูลนายทุน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประเภทวิชาคหกรรม สาขาวิชาเด็กนาคโนรก พฤติพรแก้วสุภะยาปัจจรัง สามจุดเก้าสี่ กิตติภพมงคลผ่องอำไพ สามจุดแปดเก้า สามจุดแปดเจ็ด พลอยบุญคำ สามจุดแปดเจ็ด กนิศราพรปานี สามจุดแปด พิมพรโชติพัฒนาวรสกุล สามจุดแปดศูนย์ สามจุดเจ็ดเจ็ด
ทินันจับอือ เชียงหอม ลุงปาง ณิจร ทาริกา สิงห์ลี้ ศิรภัสสร ห้วยลึก สุวรรณกาบสุ สุบิน สรันทร ปริเตน
มนทการ อินตา สามจุดแปดเจ็ด บัญญวิทย์ ขวัญยืน สามจุดเจ็ดห้า